อ๋อ แบ่งอีกนะ
ยังนี่ แบ่งยังนี่
แบ่ง
โอ้
มาสิพอ
ພໍແລ້ວນີ້ເນາະ ມີໜ້ອຍດອກນີ້
ໄປເລີຍ
ມາຊິພໍກໍຍັງມັນຫຼົບຢູ່
ມາຫຼົບຢູ່
ທີ່ພາເພິ່ນມາຖ່າຍຮູບໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ແປກຫູແປກຕາ ຖ່າຍຢູ່ເຮືອນບໍ່ງາມ. <laughs> ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ເອົາ ກົ້ມກາບເດີ ກົ້ມກາບງາມໆເດີ ກົ້ມກາບງາມໆ ພີ່ ຫຍັບລົງມາພີ້ແລ້ວວະ
ພີ່ ມາ ມາກາບ
ມາກາບລົງ ກາບລົງ ງາມໆເດີ ກົ້ມກະໂຕລົງນຳ. ອໍ
ໃສ ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊື້ເຄື່ອງ ໄປເດີນ ລົງຂອງ ລົງຂອງ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມເດີເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ອ້າວ ວານນີ້ກະກິນເຝີ ວັນນີ້ກິນເຝີແລ້ວບໍ່? ອໍ ເນາະ. ປຽກໄດ໋ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແຮງມາກ. ມາຍົກຂອງກ່ອນເດີ ຝົນມາອີກແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ ຝົນບໍ່ຕົກແຮງບໍ່?
ລົງເມັດເດ້ນີ້ ລົງໃຫຍ່ເດ້ນີ້.
ໂອ້ ຊິດຶງຂຶ້ນໃຫ້
ໄດ້ສ່ຳນີ້ລະເຄື່ອງກໍໄດ້. <laughs> ຍັງລະວັງໄວ້ຢູ່ເນາະ ເຂົ້າ
ລະວັງ
<laughs> ຄິດວ່າຊິໂດດຈຶກແລ້ວນະ.
ລອບນີ້
ຍັງລະວັງຢູ່ຊັ້ນເນາະ. ຈົນອ່ອນໝົດ ອັນນີ້ກ້ອງກໍໄດ້.
ໂອ້ ເຫັດງູກໃຜຊື້ນີ້?
ຂ້ອຍໄດ້ຊື້.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວນີ້.
ຊື້ມາແກງເຫັດລະໂງກຢູ່ແລ້ວມື້ນີ້ນະ.
ແກງເຫັດງູກ ແຮກປີເລີຍນີ້.
ເພິ່ງຈະໄດ້ກິນ
ມັນບໍ່ທັນໄດ້ກິນຈັກ
ເພິ່ງຈະໄດ້ກິນຢູ່ນີ້ນະ. ມີປາຮ້າ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກ.
ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າໄປບໍ່ໄດ້ເຈົ້າລະ ໜັກ.
ອັນນີ້ໜັກບໍ່?
ໜັກລູກ ມີແຕ່ຂອງໜັກ. ຜູ້ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ເບວ ເອົາຂະໜົມນະ ອັນນັ້ນກໍໜັກ ໜັກລູກ ໜັກ ໜັກ.
ເອົາຢາ
ເອົາຂະໜົມພໍ່ພຸ້ນ.
พอดีมาพ่อสาวๆเพิ่นนั่งอยู่พอดีให้พี่น้องเลย ยกของซอยเลย <laughs>
โจมไม่ใช่ตัวนี้
ละลายมาเลย <laughs> อยู่ดีๆได้นุ่นโคบได้ค่ะ เบิ่งเรื่องทางหลุมมันน่ะเห็ดอนอนอ่ะ เออไปจะมันวุดทางนี้อีกแน่น่ะ <laughs> มันถึกน้ำเลย ไป เบิดทอนี่
หมดแล้วเนาะ เนื่องจากของหวานเพิ่ม
ของข่อยนี่แหละนั่นก็ได้
ใส่เป็นเชือกเป็นทางใช่
อืม เออ แม่น
ไม่
โอ้ยขอบใจทั้งสาวๆเพื่อน
เวลา
เส้นน้ำหวานถูกนะมาให้ไม่เท่าเลยทั้ง เมยุดิ
ไป
เดี๋ยวค่อยไปไหม
ไม่ได้แล้วล่ะบ่ลำให้ลำหน้าน่ะ
ว้ายยังอยู่
ยังหลายอยู่บ่
ยังนา13ให้
โอ้ยขะเดียวก็ได้ได้ฉันเนาะ
กล้าเบิดละวะกล้าเบิด
กาเบิดบ่
เลย
เออ
ไปมาให้ยังลูก
บ้านใหม่บ่ค่ะ
ฮะ
บ้านใหม่
บ้านมันยาวบ่ทันกันดก้ไว้พุด
โอ
บ่ได้
<laughs>
ยังลายอยู่บ่
ฮะยังนา13ให้
เฮ็ดจะทง
สอง เฮ็ดสองทง
เฮ็ดสองทง
ทั้งสองทุ่งนั่นอยู่หน้า13ให้
อยู่หน้า13ให้จำลำกันประมาณทิศหนึ่ง
ไว้อยู่เนาะ
บ่ยังทงหนึงยัง3ให้ทงหนึงกะ
ยังหน่อยนะ
ยังตัวนู่นนะเนาะ
เออ
ยังนู่น มานู่น
ยังบ่แล้วเลยเฮา เนาะ
ยัง
เอ้ายังบ่วิกะ
ไม่กะ
เอาตะกี้วานเลยมันเน่า <laughs> มันเน่าเอา
แล้วเฮ็ดหยังครับ อยู่หน้าเลยเด้
อยู่นะ เจ้านี่แหละมาเสียบ้าน ได้แล้วมา ยังมา
นอนนาบ่เดี๋ยวนอนนาบ่คนบ่
นอนนะ
อืม
ไปหน้าอะไรกันไปหน้าอีก
ยังสิไปนาบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปหน้า
<laughs>
มาบ่ซ่า
เออก็ว่าทางเปื้อนเนาะ
บ่มาบ่นั่นแน่นอนหน้าแต่บ่มาครับบ้า
อืม
เรียกเขามาเด้อ
ว่านั่นเนาะดีแต่ว่าลูกอยากขนมได้อย่างมาเนาะ <laughs> เอาซะ
บ่ซ่าหรอ มาบ่ซ่าซื้อขนมไป
อืม <laughs>
อ๋อ แบ่งอีกนะ
ยังนี่ แบ่งกันยังนี่
มีแฟน
โอ้
มาสิพ่อ
พอแล้วนี่เนาะ มีหน่อยดอกนี่
ไปเลย
มาสิพ่อกันยังมันหลบอยู่
มาหลบเลย
เดี๋ยวยำหนึ่งบาทนะ
มันจะยุดได้บ่ แม่งกระดาษ
ประตู
แม่งกระดาษคนละตัว
มันได้ตัวไหน
แม่งแข้งเพิ่นแช่น้ำเด้มันอยากตายเลย
กินได้
เกี่ยวเนาะ
แม่มันต้องมาขัวกัน
เป็ดทายาน
ใช่ได้นะเอาไปได้ถุงหนึ่งค่ะ
มันเป็นยัง
ไรดิ
มันคือบ่ตายอะแม่
กำไร เอาไปถุงหนึ่งนะกำไรเบิดเลยไม่อย่างเลย
ว่า มันคือบ่ตาย
ทักเลยเห็นรู้กัน
ยังสีอยู่เลย
เจือน <laughs> ชีวิตเลยดิ
มือยุบนะ พอกินพอว่าเออให้กินไม่แข้งนะ
เลย
เอานี้เด้อ
ไปกินกับตำบักหุ่ง
โอ้ย โอ้ยยังบ่ทันได้ล่างจะกะอมแล้วแท้
กินแล้วนะกันกินได้
โอ้ เดี๋ยว มันทันได้ล้าง
กินแล้ว กินแซ่บ
ไปให้อันเผาๆหน่วยหนึ่งก็ได้เพราะว่าน้ำมักกิน
มีเผาไปได้ไหมลูก เก็บได้สิพี่
โอ้ยมาขีดราคาเครื่องแล้วบัดนี่ เช็คราคาเครื่องก่อนบัดเลย
หัวไม่เผาเลยเด้อ
อยู่สวรรค์หุ่นโอกโอกลง ก็พูดก็ว่าตายังแม่เพิ่นมาบ่
มาเลยเป็นเอกลักษณ์เลย
บ่
อูร้อน
เบียร์ก็เรียงเขาตู้เลยก็ได้นะ เบียร์เบอร์ล่ะ
จำเก่าเลยนะ
ซ้ำเก่า ซ้ำเก่าว่าเบิ่งราคาก่อนซ้ำเก่าเลย ซ้ำเก่าแน่เนาะ ตัวนี้มันคงสิคงที่มั้งเนาะ กินหยังน่ะยังบ่เบิดอยู่ติ โอ้
แม่ให้นาง แม่ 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 ให้นาง
หนาว แม่คิดไม่อยู่
ห้ามกดทิปเลย แน่ นี่จะได้เริ่มมาวันหนึ่งฮะ กินขนมก็ สาวเพลงสบายดี
สบายดี
ถ้าเปิดคลิปเลยนี่ค่ะ สบายดี
โอ้ยสบายดี
ลำลำลำสบายดีไหมเปิดคลิปแล้วนี่ฮะ ลำลำเลย ลำลำ นี่ ว้าย เล่นก็เล่นก็ ถามมันสบายดี
สบายดีพี่บ้าถ้าเบิ่งหรือกว่าน่ะเนาะ
เข้าถ่ายคลิปแล้วนี่ค่ะ
เบิ่งในเท่านะ เดี๋ยวแม่โตกระตักอีก
เริ่ม
จับรักงานกันจับลูก
ข้าวสบายดี
สบายดีอ่ะอย่าง
ป้าสบายดี
บายดีดุ
อ้าวสิไปใช้เลยค่ะ
โอ้ยข่อยจะซื้อเลขข่อยบ่มีเงิน มันที่ไหน
รอบนี้นี่
เธอไปชุบให้
รอบนี้เนี่ย อุ้ย กล้องกันเลยเนาะหาก็ซื้อใหม่นี่ โอ้ย แม่
เอ้ยอย่า
รอบนี้ก็เลยคือลือแท้ โอ้โห พี่ดิ เน่เน่เน่ปาทะเย ปาติเทเทนา
โอ้ยังได้เธอเอ่ยเบิ่ง ไปเมื่อก่อนเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ อยู่รถผม
ดีแล้ว ย่างมามันบกโอ้ย
ไปเน่
มันบ้านได้ดูเนาะ
จากโอ้โหจากวันอย่างว่าจากคนวันเลยบ๊ายบาย
มันพูดว่า
อ่ะอยากไปนะมุ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอยากไปนะมุ้ย อ๋อตัวจะไปใช้ ฮะตัวจะไปใช้ เอารถได้ลูกชิเมื่อได้ลูกล่ะ เออ ป้าชิเมื่อได้ลูก
มาลูก
ไปขี่รถ
โอ้ยเย่ก็ลูกหาเงินได้ก็ลูก
อาขี่บัตรหนึ่งพอมีแห้ง สบายดีมาต่อกันอีกเลยให้พี่น้องต่อกันจากเมื่อคืนนี่แหละเนาะ สบายดี
เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พอดีทั้งพ่อน้องเปลวเพิ่นมาเรียกอยู่ไอ้วัดมหาโศกก็เลยพาพ่อพี่น้องมาเลาะเลย
ชมบรรยากาศน้ำกันเนาะ
ชมบรรยากาศ
ร่มเย็นเลย ไปอยู่บ่แดดมัน
มืดมืดฟ้ามืดฝนนะตี้นี่
แม่ถ้ากังเลยสิไปสวนน้ำแต่ฝนไม่ได้ตกแล้ว
โอ้ยังไม่ได้ไปหรอกสวนน้ำจ้ะนะฝนตก
ฝนไม่ได้ตก
ฝนบ่ได้ตก ฝากสาวน้อยมากราบก่อนค่ะบ่ได้ หูซาถูกเทียนให้เพิ่นซัก กราบด้วยจิตด้วยใจเนาะลูกเนาะ สิมาขอเลขเพิ่นบ่
เลขหกตัว
เลขหกโตผู้ เพิ่นสิให้บ่เนาะ <laughs> บ่ได้ซื้อเช้า
บ่แม่
ถึงเพิ่นให้บ่ซื้อก็บ่ได้อีกเราเด้เนาะ
ตอนแรกเข้าไปก็ขอเพื่อนเพื่อนบอกว่าเอาอันหนึ่ง
เอาหนึ่ง เพิ่นบอกอันนี้ได้เด้อ
ก็เอาอันเดียว
เอาอันเดียว
จิ้มใส่ของเขา
ไปเดี๋ยว Mẹ Nong Pèo กลับกล่องก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเลยมารับไอ้ชมบรรยากาศเนาะนำบัตรมหาสุข แต่ก็ กับเปลี่ยนหลายนะให้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่เนาะ ต่างคนต่างมาก็ได้ให้พี่น้องมากราบมาไหว้หลายดี เพราะว่านี่อาจจะหลายกว่ามื้อนี้
ว่าบ้านนี่วันพระ
แม่น ทางน้องไอเบล
นุ่ม
ไปก่อนเลย
ตะกี้มันมี พ่อ แม่ลงมาเบิ่งนี่
ไปลงมา ใหญ่คักเนาะ ใหญ่เด้อ
ยาวแล้วล่ะ ยาวหลายเมตร
พี่น้อง
ตรงนี้มัน
บัตรนี่
น้ำคือสีเขียวอะ
เปลี่ยนสีบ่
สีฟ้าไม่สีเขียว มันมีเขียวมีจระเข้
น้ำคือสีฟ้าเนาะ
มันใช่สีอะ
บ่ เด้อพี่น้องไผบ่ได้มากะขอพรเด้อเดี๋ยวเนาะ ขอพรน้ำเพิ่น
เร็วกระเด็นปลา
ขอบารมีน้ำเพิ่นให้พี่น้องไอ้ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นได้เลย
มานี่
แม่ลูกสาวกัน
ปลา
ไปว่าได้ตื่นเต้นอย่างตื่นเต้นน้ำป่า ไปไปไหมไปกราบไปไหว้กันไป
ไปแล้วดอกไปแล้ว
โดย
ลูกไปมาพี่ก่อน
สิรูปบ่รูปบายพ่อ หารูปอโศกอาไซ ว้าวของอะไร
ห้องบนเทิงฟัง เอาลูกของ แค่หน้าคน ครับ คือของเทศสำหรับเปลว
หมดแล้วคุณบ่
ปะ
เราจะหาลูกหาลูก
ไปถ่ายรูปบ่
อยากไป แม่อยาก
มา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 สิถ่ายให้มาดูมา อ่ะ
แม่ต้องดีให้
<laughs> เหมือนก็วิธีถ่ายรูปเพิ่นนะ
ทำให้ยัง ทำให้ยังอ่ะ
หนึ่ง
ถ่ายน้ำแน่
หนึ่งสองสาม เอาหนึ่ง
เอาน้ำมือน้ำมือ
สอง สาม
แหมไป
เอานานๆทีพาเพิ่นมาถ่ายรูปให้พี่น้องแปลกหูแปลกตา ถ่ายอยู่เฮือนบ่งาม <laughs> เอา หนึ่ง สองสาม โอ้
เนาะเสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้ว
ไปใช่ไปเดี๋ยวสิท่าให้เอา
แม่เราไม่งามคือคิดมาก
ไปแล้วอ่ะ นี่ได้ปะ
เอ้ยนี่บ่มุมนี่บ่เออเอา
มุมนี้ได้ปะเห็นปะ มาเร็ว
โอ้เนาะมุมนี่เนาะ
งามบ่
โอ้ได้เอา เด้อ
จ้า
เอาหนมมือเด้อหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคเอา
มาไม่ได้แดดอยู่ค่ะคือตาหิบแต่เหอะ
มัน เอ้าเด้
เนาะ มี
ไปลูกไปมาพี่ไป
พาหอยพี่น้องมาชมบรรยากาศมื่อนี้ดีเต้นบ่แดดหอยพี่น้องเลย
โอ้แม่งามที่บ่
เอา
ป๋า
เป็นเจ้าคนเราจัง
แม่บ่อยาก แม่ แม่
นี่นะรูปเอาในรูปเอาสิริมงคลก่อนนี่นะ ขอเลขหกตัวว่ะ <laughs> ขอเลขหกตัวด้วยขอเลขหกตัวน้ำปูมันด้วย
ฮะ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอละ
แม่ข้าอยู่นี่
อย่าฆ่าอย่าหันบาด
ตะกี้มีน้ำตกอยู่นี่นะ
เนาะ
ยาเลย
ไปเนาะพอแล้วเราเอาพุ่นบัดนี้ไปเนาะ
ไปยาเลย เชิญชวนเด้อให้พี่น้องมาขอละขอโศกได้เลย
ไปลูกไป
เขาไม่ได้เอาหัวตัวเดียวเต็มสองอันนะมาส่ง
อันนี้เพิ่นห้องผ่าอย่างกรอบบ่ตอนนั้นเพิ่นเล่าให้ฟังอยู่ค่ะเรื่องกันเลย มัน
พระปางขาว
มี หลาย บางข่าวบ่
พระ มันพุทธบ่
แม่อยากไปซื้ออ่ะ
นี่ตั้งใจเป็น
ตั้งใจไป
อธิษฐานกันเด้อ จะอธิษฐานหยัง เปิดเทอมในเฮียนเก่งเด้อ
อธิษฐานว่าเฮียนเก่ง
นะกราบลูกกราบ กราบสามเทื่อเด้อ กราบงามๆ กราบงามๆ อ่ะ
<laughs> พ่อ
ไป
เราเป็นอย่างโต อ๋อ พ่อและพระอันนี้ค่ะ
พระยังลูก พระยัง
ลืมเลย
พระเทศสุวรรณเหรอ
พระเทศสุวรรณ พระเทศสุวรรณ
โอ้โหเนาะ อันหม่องนี่คือสิเป็นหม่องเพิ่นบะได้เนาะ
แม่นวะ
ถ้าว่าใผต้องการหยังมาบะอยู่นี่นะเว้ยพี่น้อง
ทำให้ทุกเทศ
มาวะ สำเร็จแล้วก็จังมาแก้
เอ้า เป็นหยัง
ได้ดังสมปรารถนาอะไรก็มาแก้ แก้อะไรก็ว่าต่อสิบอก
แม่น
แก้นะคะ
นี่แหละ นี่
ไปต่อ
ไป
มา นี่แหละกว้างอยู่
แม่
ฮะ
ถ้าอันนี้อยู่บ้านนะกับนี้
มีบ่ตรงนี้
ตมเด้อ หาเด้อ ล่มเลย
มีที่มันถือกระจ้องอะ
มุขลาบ่
โอ้
สารีบุตร อยู่บ้านก็มีอยู่องค์หนึ่งอยู่หน้าสิมนะ
มีบ่
แต่ว่าองค์น้อย
พระอันนี้ว่า ไอ้
แม่อยากเอาเงินใส่
อันนี้คือแบบว่าผู้ใดมาขอคำบูชา ขอโชคขอลาภขอรวยว่าซั่น เพิ่นฮ้อง ขอรวยขอฮั่งขอมี
แม่ เอาแม่เงิน เฮาสิโดด
พระสีวลี พระสีวลี
แม่ เฮาอยากโดดนะ
โอเค แม่เลย เอามาสิให้ ใช่
เอา ก้มกราบเด้อ ก้มกราบงามๆ เด้อ ก้มกราบงามๆ พี่ ยับลงมาพี้แล้ววะ
พี่ มา มากราบ
มากราบลง กราบลง
กราบพระเลย
งามๆ เด้อ ก้มกระโตลงนำ อ๋อ
แล้ววันนี้ถ้า แม่น้องเปลก็บ่ได้นุ่งสิ้นมา เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิได้มาหั้นนะ ก็ใส่เกงเข้ามาเลย บ่ได้ถือสิ้นถือแพรเลย
ได้อยู่แล้ว
เป็นสาวได้ อันนี้คือพระสังกัจจายน์เนาะ พระสังกัจจายน์
กระจาย
ให้เป็นนมเน่า พระยังอะ
สังกัจจายน์ ไป บัดนี้เฮาเดินทางเฮาบัดนี้ไป
ไป เดินทางกลับบ้าน
เด้อ มาเด้อ เดินทางบัดนี้
เอาหมวกแล้วไปนี่
โอเค สำหรับให้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็สิขอจบก่อนเด้อ ให้พี่น้อง คลิปต่อจากเมื่อคืนนี่แหละให้พี่น้องเอ้ย พอดีได้โอกาสมาแล้วก็สาวน้อยเพิ่นก็อยากมากราบมาไหว้ ก็เลยพาเพิ่นเข้ามาเลาะเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลขอลาก่อนเด้อเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี ให้โชคให้หมานเบิดสุผู้สุคนเด้อ ให้พี่น้องเอ้ย โชคมาเฮงนำกันนี่ อยู่วัดมหาโชค <laughs> บาย